สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ สิบสี่ สิงหา สองห้าหกสาม ฝนตกเบิดมือแล้วค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จนฮอดบ่าย บ่ายสามละ บ่ายสี่ละ พร้อมจะหยุด แต่ท้องฟ้าก็ครึ้มอยู่ค่ะ แต่ทีนี้จะมาแจ้งให้ทราบว่าค่ะ ว่าตลาดวันจันทร์นะคะ เปิดอยู่ค่ะ ดอนทอยค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะ เปิดค่ะ ไม่ได้ปิดค่ะ ถ้าฝนตกก็ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามื้อก่อนน่ะฝนตกอยู่เบิดคืน แต่เวลาที่มาตลาดน่ะ มันจะหยุด แต่ทีนี้เวลาตลาดเลิก ฝนก็ ก็ตกอีก อันนี้ถ่ายให้เห็นอันหมักฮุงค่ะ ต้นหมักฮุง ทีนี้ก็เว้าเรื่องตลาดนำ เพราะว่า มีอัน เอฟ ซี แฟนคลับถามว่า ตลาดจะเปิดอยู่บ่เมื่อวันอาทิตย์นะคะ โอ้ ตลาดจะเปิดอยู่บ่เมื่อวันจันทร์นะ ทีนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ว่าเปิด ทีนี้ก็ถามแล้วว่า ตลาดบ่ได้ปิดค่ะ ตลาดเปิดค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะ เปิดค่ะ เพราะว่าเรามีอัน ยาพ่นยาฉีด ป้องกัน แล้วก็คนก็ใส่หน้ากาก ล้าง ล้างเจล เพราะว่าพากันรักษา ความปลอดภัยให้ ให้ตัวเองแหน่ ให้งัวแหน่ ฉีดพ่นยา ทีนี้ก็เลยว่าเปิด ยังไม่ปิด เปิดอยู่ค่ะ วันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ตลาดยังเปิดอยู่นะคะ วันจันทร์นะคะ แต่ถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงก็ จะได้บอกอีกทีหนึ่งค่ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ ฝนก็ ตก ตก แล้วก็หยุด ตก แล้วก็หยุด แต่ก็บ่แห้งปานใดนะ ฝนก็ยังตก ปล่อยๆอยู่ ทีนี้ก็จะลงไปทง ไปเบิ่งควายก่อน ไปส่องเบิ่งควาย อยู่ทง ส่วนคลิปนี้ก็ รายงานตลาด ให้ชม แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ เจอกันใหม่นะคะ วันจันทร์จ้า ตลาดดอนทอยค่ะ ขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้า